Live my dream 憧れはもう走り出してる。惹かれ合う限り Catch my wish Catch my wing 探していたね。さあ自分らしい色になれる空へ一緒に行こうよ。
มา โอเคครับ ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง anime บอล Tv นะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมารีวิวโนโนมิ Summer นะครับผมกับ Wakamo Summer เนาะแต่ผมเอาตัวแรกก่อนโนโนมิก่อนนะครับผม skill อี เอ็กซ์ ครับผมทำการโจมตีเป้าหมายศัตรูหนึ่งตัว สร้างความเสียหาย หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสามเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิด skill นี้ยิงไปแล้วนะครับ จะทำการ จะจะไม่ทำน้องโนโนมิจะเปลี่ยนสถานะโจมตีทั่วไป จะไม่ทำการ reload กระสุนจะโจมตีครบ หนึ่งร้อย ครั้งนะครับ จะไม่ reload ทุกๆ สี่ ครั้งนะครับ ก็คือจะไม่ reload เลยอ่ะ น้องแกจะใช้งานได้ประมาณนี้จริงๆ ผมยอมรับเลยว่าเก่งมากๆ เก่งขนาดไหนเก่งเลยแหละ ถ้าขึ้นปืนสองได้เก่ง ถ้าไม่ขึ้นปืนสองเลยอ่ะ โอ้โห น้องแกแทบไม่มีประโยชน์เลยนะครับผม โอเค skill นี้เก่งขนาดไหนครับ โนมิฆ่าไม่ได้ครับ ใครเพชรไม่พอ มันเก่งขนาดไหนใช่ไหม มันก็กลางๆ มันก็ไม่ได้เก่งเข้าขั้นโกง อ่า เข้าขั้นโกง โอเคนะครับผม แล้วก็ทุกๆ อ่า ทุก อ่า ทุกๆ สี่สิบ วิ จะทำการ buff เพิ่ม Speed Attack สิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ค่าอัพเต็มจะได้มา ยี่สิบเอ็ด กว่าเลยนะ นี่ เดี๋ยวอัพเต็ม นี่ ยี่สิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อยู่นาน สามสิบ วินาที อย่าไปขัด skill นี้นะ ไอเนี้ยสำคัญมาก ถ้าใครขัดเนี่ย กู damage หายไปเยอะมากเลยนะ อ่ะ skill ต่อมาครับ skill เพิ่ม Speed Attack ให้กับตัวเอง ยี่สิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ ถ้า โอ้ย ขอโทษ ถ้าเกิด น้องแกจะทำการ อ่ะ ถ้าเกิดเราปลดปืนสอง จะทำการ จะทำการเจาะเกราะหก สร้างความเสียหาย หกร้อยแปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ จะทำการเจาะเกราะ หกร้อยแปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผม น่าจะประมาณนี้ โอเค skill ต่อมาครับ อี เอส skill ครับ จะทำการ ไม่ อ่ะ ถ้าเกิดเราใช้ skill อี เอ็กซ์ ไปรอบแรกอ่ะ น้องแกจะไม่ทำการ reload กระสุน น้องแกจะโจมตีต่อเนื่องเลยนะครับ ก็คือน้องแกจะยิงสาดกระสุนยับยับเลยอ่ะ เป็นตัวละครที่แสบมากครับ แล้วหลังจากนั้นยังไม่พอครับ เพิ่มพลังโจมตี เพิ่มพลังโจมตีเพิ่มเติมอีก ยี่สิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โห เป็นให้กับตัวเองอีก เป็นอะไรที่มันโกงไหม มันก็ไม่ได้โกง <laughs> มันเก่งไหม มันก็ไม่ได้เก่ง มันเข้าขั้น มันจะ drop ไปเยอะมากครับ ปัจจุบันนี้เขายังใช้อยู่ไหม ก็ยังใช้อยู่นะ โนโนมิซัม ปัจจุบันนี้ยังใช้อยู่ skill นี้ยัง ยังเก่งอยู่เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเป็นในเมืองน้องแกเข้าขั้น โอ พี ไปเลยครับ damage น้องแกจะ โอ้โห เรียกว่าพุ่งเลยแหละ โอเคครับ อ่า ผมมาให้คะแนนโนโนมิก่อนก่อนนะครับผม โนโนมิผมให้อยู่ประมาณ สี่ เต็มสิบนะครับผม อ่า สี่ เต็มสิบนะครับผม โอเคนะครับ skill ต่อ อ่า ตัวต่อมาครับ ก็จะเป็นตัวละครที่ทุกคนลืมเรียนกันไปแล้วนะ ก็คือหนูวาคาโมะนะครับผม วาคาโมะซัม ตู้นี้นะผม อ่ะ ค่าคอร์ส อ่ะ skill A ค่าคอร์สห้า ทำการโจมตีศัตรูหนึ่งตัว สร้างความเสียหาย เก้าร้อยสี่เปอร์เซ็นต์ จะ หลังจากนั้นจะทำการติด stun โจมตีครบสี่ครั้ง อ่ะ จะทำการยิง ยิงครบสี่ครั้งอ่ะ นัดสุดท้ายก็จะทำการโจมตี stun นานขึ้น stun นานขึ้นนะครับ สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ถ้ารวมๆกันแล้วอ่ะ ประมาณเก้าวิเลยนะ ถ้าอัพเต็มอ่ะ เก้าวิ ทุกคนลองคิดภาพอีกเก้าวิอ่ะ มึงยืนอ่ะ มึงยืนรอดู ดูนกเรียบร้อยเลยอ่ะ <laughs> เป็นตัวละครที่ดีไหม ถ้าเล่น พี พี ยังใช้งานไม่ได้ครับ ถ้าไปเล่น raid boss ฮอสหรือว่าอะไรพวกเนี้ย จะเก่งมากๆเลยนะครับผม อ่ะ skill ต่อมาครับ อ่า skill normal จะทำการทุกๆหกสิบวิจะทำการ ทุกๆหกสิบวินาทีจะทำการเพิ่ม buff ให้กับตัวเองนะครับผม ซ้อนทับได้สามครั้งนะครับผม เพิ่มพลังโจมตี ยี่สิบสี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ อ่า อ่า ครับ ครั้งแรกครับ ยี่สิบสี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ครั้งที่สองก็จะ สี่สิบห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ครั้งที่สามก็จะ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ก็จะประมาณนี้แหละ ถ้าอัพเต็ม ถ้าเกิดเราอัพเต็มขึ้นมานะครับผม จะเพิ่มพลังโจมตี โห เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเยอะไหม เยอะนะครับผม โอเค แล้ว มีข้อเสียอย่างนึงครับ น้อง Wakamo ค่าได้ buff นี้นะครับผม น้อง Wakamo จะมี stat ที่ได้รับค่าความเสี่ยงสูงมากเลยครับผม ถ้าเราใช้ไม่เป็นน่ะ เล่นยากเป็นทิป มัน มันตายแน่นอนครับ ถ้าเราใช้ฮิวไม่ทันเนี่ยตายเลยครับ บางมาก แม่งยังบาง แม่ง แม่งบางก็บางอยู่แล้ว แม่งยังจะให้น้องรับความความเสี่ยงอีก โคตรแย่เลย ทีมงานแม่งโคตรแกล้งน้องอ่ะ โอเคครับผม แล้วก็จะเพิ่มพลังโจมตีให้ ยี่สิบสองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ให้กับตัวเองนะ อ่ะ อันนี้ไม่มีอะไรนะ เพิ่มพลัง เพิ่มพลังโจมตี อ่ะ skill นี้ทีเด็ดเลยครับ ถ้าเลือดต่ำกว่า ถ้า เอช พี ต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะทำการเพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวอีก หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ถ้าเกิดอัพเต็มก็จะประมาณได้ประมาณ เก้าสิบแปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ตัวนี้อย่างน้อยต้องขึ้นปืนสองถึงจะเก่ง อ่า เก่งมากๆเลยแหละ โอเค อ่ะ มาสรุปให้คะแนนบอส อ่ะ ไม่ใช่บอส มาสรุปให้ตัวละคร Wakamo หน่อยแล้วกันนะครับผม Wakamo ก็เท่า เมื่อกี้โนโนมิได้สี่ใช่ไหม โนโนมิได้สี่ ผมให้สามครับ Wakamo อ่ะ เพราะว่า <laughs> แกงน้องชิบหายเลย <laughs> โอเค การใช้งานมันน้อยเกินไปครับ มันน้อยมากอ่ะ เออ แบบมัน มันหายไปเลยมากกว่า เรียกว่าหายไปจากโลกนี้เลยดีกว่า โอเค สรุปนะครับ ตู้สองตู้นี้ควรจะข้ามไหม คลิปชิโรโกะ Summer ผมรีวิวไปแล้ว ไปดูได้ ผมสรุปคลิปนี้คลิปเดียวเลยโนโนมิซัม อ่ะ เดี๋ยวจะมีอีกคลิปหนึ่งผมก็เดี๋ยวผมจะตัดไปเลย รอดูแล้วกันนะ ข้อมูลจะแน่นแน่นอน ทุกคนได้ดูคลิปนี้แล้วเดี๋ยวข้อมูลจะแน่นแน่นอนว่า ตู้อนาคตเนี่ย อืม ก็จะประมาณนี้แหละ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็รีวิวเพียงเท่านี้แล้วกันเนาะ ก็ข้อมูลต่างๆ เดี๋ยวจะทำสรุปให้อีกครั้งหนึ่งนะครับผม ก็โอเคนะครับผม อ่ะ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วย อ่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปเรื่อยๆเลย ไลค์ไม่ได้ ไลค์ไม่ได้เงินหรอกครับ ไลค์มันได้กำลังใจเราส่วนมากอ่ะ เออ มันได้กำลังใจ อ่า กดแชร์ก็ไม่ได้เงิน กด Subscribe ก็ไม่ได้เงินนะครับ มันได้ติดตาม มันได้ เฮ้ย ผมได้ทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะ เผื่อแบบ ผมอยากให้ทุกคนนะรีบรีบกดหน่อยนะ ผมอยากให้ทุกคน มาเป็นครอบครัวผมนะ ข้อมูลเดี๋ยวจะทำออกมาเรื่อยๆ เดี๋ยวจะมีคลิปข้อมูลเยอะ เยอะมากขึ้นนะครับผม โอเค บ๊ายบายครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนั้น ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วย anime บอลทีวีขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ
虹の先へ真っ白な地図を広げて、まだ知らない笑顔を探しに行こう。光集い新たな空、出会いが未来で待ってる。描いていこうこの場所から輝きのプロローグ。